สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกับฟิตนะครับ พบกับผมหนุ่ยกันเชียง ประเด็นในวันนี้เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่น่าสนใจ และกำลังเป็นกระแส ซึ่งเขาลือกันว่าศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้เขาเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี มันจะจริงไหม มันจะเป็นไปได้ยังไง วันนี้ครับคุณผู้ชม ผมได้พาคนที่จะมาให้คำตอบเรื่องนี้ได้ ขอต้อนรับคุณมิสเตอร์ฟิตครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิสเตอร์ฟิตผมขอเปิดประเด็นเลยแล้วกัน ที่เขาลือกันว่าฟิตออโต้เติมลมยางให้ฟรี และที่สำคัญเติมเป็นลมยางไนโตรเจนให้ฟรีด้วย จริงไหมครับ
จริงครับ
การเติมลมยางไนโตรเจน มันพิเศษกว่าการเติมลมยางแบบปกติยังไงครับ
มันจะปลอดภัยมากกว่าครับ เพราะลมยางไนโตรเจนเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวในการช่วยลดอุณหภูมิของยาง เวลาที่รถวิ่งด้วยความเร็วสูงๆครับ เพราะว่ามีความเสถียรมากกว่า รั่วซึมได้ยาก และช่วยลดการสึกหรอของยางได้ดีกว่าการใช้ลมยางทั่วไปครับ
ถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมฟิตออโต้ถึงกล้าเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีครับ
ผมพูดได้ใช่ไหมครับ
พูดได้ครับ พูดเลยครับ
เพราะที่ Fit Auto เราเห็นลูกค้าเป็นคนสำคัญ นอกจากจะมีบริการเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแล้ว ที่ Fit Auto เรายังมีบริการปะยางแบบแทงใยไหม ตรวจเช็คสภาพรถ 35 รายการ และเช็ดฆ่าเชื้อโควิดให้ฟรีทุกสาขาครับ
แล้วถ้าจะต้องใช้บริการที่ว่ามาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ขับรถของคุณเข้ามาที่ศูนย์ Fit Auto ทุกสาขาใกล้บ้านได้เลยครับ พวกเราพร้อมให้บริการฟรีครับ
งั้นสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้คุณมิสเตอร์ฟิตฝากบอกอะไรถึงคนดูทางบ้านหน่อยครับ
ทุกปัญหาเรื่องรถแก้ไขได้ที่ Fit Auto ครับ เพราะ Fit Auto เชี่ยวชาญบริการจากใจครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ข่าวลือที่เป็นประเด็นว่าฟิตออโต้เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทางด้านมิสเตอร์ฟิตได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเป็นความจริง ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองไปพิสูจน์กันเองได้นะครับ ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว สวัสดีครับ